สวัสดีค่ะ อันอยู่บ้านมันเบื่อ มื้อนี้หยุดงานค่ะ เลยมาย่างเล่นในป่า เอ้ย พวกเจ้าว่าแม่นหยังเนี่ย เอา พวกเจ้าว่าแม่นอีหยัง บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อค่ะเด้อ คันตะแลน คันตะแลน พู้นน่ะ มันเริ่มมืดแล้วจ้ะ โอ้ย แต่ว่าบ่เก็บดอกค่ะ บ่เก็บดอก เอาไว้ให้สัตว์กินซะ เพียอีกแหม เฮ้ย ว่าแม่นมันเบิดยามมันแล้ว พู้นน่ะ เห็นบ่ อยู่ใต้ อยู่ใต้หลืบหิน <laughs> เอ้า อยู่พุ่นก็มี พี่แหม บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อค่ะ เบิ่งมือ เบิ่งมือคน กับดอกเห็ด อืม เสียย่างเบิ่งทางนี้จักหน่อย เอา พี่แหม โอ้ย เบิ่ง พุ่นน่ะ บ่เอาดอกจ้า บ่เอาดอก เก็บไว้ เอาไว้ให้สัตว์กินค่ะ เพราะเขาไม่ได้หากินง่ายๆเหมือนเรา ก็สิย่างออกล่ะ เป็นตาย้าน เพราะว่าอันที่จริงเพิ่นบ่ให้เข้าป่าเด้อค่ะช่วงนี้ อัน เพิ่นล่าสัตว์ เอ้า มาทางนี้ก็พ้อเห็ดอีกเหรอคะ เออ ปีนี้ได้น้อย ปีนี้ไม่มีเวลาเก็บเห็ดเลย ยัง <laughs> คือผีบ้าเนาะ เพิ่นว่าบ่ให้เข้าป่า ถ้าบ่ได้เข้าป่าคือใจสิขาดนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้เข้าได้แต่งชุดอันเข้าป่าก็ยังดีว่าซั่น เดี๋ยวก็สิย่างออกแล้วค่ะ มาย่างเล่นๆซื่อๆนี่ล่ะจ้ะ คิดฮอดป่าแหม เบิ่งสิพ้อเห็ดอิหยังอีกบ่ มัน มันมีเห็ดหน้าตาคล้ายๆกับเห็ดบ้านเราคือกันอยู่เดะค่ะ แต่ว่าอั่นบ่กล้ากิน เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ข้อยก็ได้ อันเห็นข้างหน้าพู้นบ่คะ ข้างหน้านั่นหลุมฝังศพ พูดถึงเรื่องว่าหลุมฝังศพ เอ่อ หลัง เอ่อ หลุมฝังศพ อันอยู่ทางเมืองนอกนะ มันบ่เป็นตาย้าน คือจั่งอยู่บ้านเราเนาะ อยู่บ้านเรานี่ว่าแต่มืดนี่บ่กล้าย่างผ่านเด้อค่ะ ป่าช้านั่นน่ะ แต่ว่าอยู่นี่ยามมื้อแลงงามงาม ยามคืนงามงาม เอ้ย อันนี้เห็ดเบื่อนะคะ อย่าไปเก็บนะคะ เห็ดเบื่อเยอะค่ะ อย่าไปเก็บ เอามาทางนี้ก็พ้อเห็ดจักว่าแม่นเห็ดอิหยังเด้อ นี่แหม เห็ดอิหยังก็บ่รู้ ขึ้นเป็นกลุ่มอยู่ค่ะ นี่ แล้วก็เห็ดตัวนี้เด้อ ข้อยเคยเห็นเพิ่นเก็บกินแหมจ้ะ นี่ แต่หั้งบ่กล้ากินดอก งามงามยังงามอยู่ งามอยู่ คันซั้นเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิย่างออกป่าล่ะค่ะ สวัสดีจ้า